สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกระทงแตงโมนะคะ อันนี้นะคะ เราผ่าผ่าครึ่งหนึ่งเราเอาไปกินแล้วนะคะ อันนี้เราจะจะเป็นวัสดุนะคะ ธรรมชาติหมดเป็น ผักดอกไม้นะคะ เพื่อที่เราจะให้น้องปลา ได้ทานนะเวลาลอยเสร็จนะคะลอยใน สระสระปลานะคะ ปลาก็ จะ ได้ย่อยสลายปลาจะได้กินนะคะ จะไม่มีเป็นวัสดุธรรมชาติหมดนะคะ แล้วทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ทำแบบไม่ยากนะคะทำแบบไม่ง่ายเลย ทำง่ายๆนะคะ นี่แตงโมเราก็ได้กินนะคะ ต่อยอดเราก็ได้กินนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใช้ใบใบข่านะคะ ที่เราอยู่ในบ้านนะคะ ของที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เราไม่มีต้นกล้วยนะคะ เพราะเราอยู่ในกรุงเทพ นะคะ เราก็เลยใช้ใบใบข่านะคะ เอาแบบง่ายที่สุดค่ะนี่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะเนื้อไม่ต้องไปเอาให้เกลี้ยงหรอกค่ะ เพื่อที่ปลาจะได้กินย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ลอยไปด้วยได้บุญไปด้วยนะคะ เราก็จะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ให้ลงไปในนี้นะคะ เราเอาทางนี้ออกนะคะ มันจะเป็นส่วนข้างในนะคะ เอาทางเป็นสีนี้ออกค่ะ เป็นสีออกนะคะ เขาเรียกว่ากระทงแตงโม ค่ะ เพื่อที่จะให้สัตว์น้ำได้กินนะคะ เพราะว่าไม่มีใบกล้วยนะคะ แตงโมก็เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เราตัดตรงนี้ออกหน่อยนะคะ เราก็ใช้ดาวเรืองนะคะ กล้วยไม้นะคะ เราจะไม่มีอะไรที่แบบตำปูตำปูอะไรนะคะ ไม่มี เราใช้แบบธรรมชาติหมดนะคะ เขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ค่ะทำแบบง่าย ง่าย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  ค่ะ ขอให้เป็นเอ่อ แตงโมก็จะลอยไปไกล ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำให้ให้นี่อยู่ในในในแตงโมนะคะ เอาทางนี้ออกนะคะ เอาทางที่เป็นสีสีนี้ออกนะคะ ทาไปเลยค่ะ ทาลงไปเอาแบบง่ายๆนะคะ รวดเร็วทันใจ แตงโมลอยได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ สวยไม่สวยก็ไม่รู้นะ แค่ว่าลอยได้มีประโยชน์ต่อพืชต่อสัตว์ ค่ะ เนี่ยค่ะ ธรรมดาเนี่ยแหละ ค่ะ เป็นธรรมดา นี่ค่ะ เราก็ดิแซไปข้างในนะคะ ตัด ก็ได้ธรรมดาธรรมดานะคะไม่ง่าย เราทำง่ายๆ คนทำไม่เป็นเขาก็ทำกันได้นะจ๊ะ จะบอกให้ พวกใบเนี่ยนะคะปลาดุกก็ชอบกินนะคะ ปลาดุกปลาหมออะไรก็แล้วแต่นะคะ กินผักที่ย่อยสลาย นี่ค่ะ เอาข้างนี้ขึ้นนะคะให้ดูสวยงาม เห็นไหมคะนี่นะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอา ปิดนะคะ ค่ะเห็นไหมคะ เพราะว่าไม่ต้องเอาเป็นตำปูนะคะเพราะว่าเดี๋ยว สัตว์น้ำไปกินแล้วมันจะ นี่ ก็จะเป็นแตงโมแล้วค่ะ <laughs> แบบง่ายที่สุดจ้า ต้องไปดิดดอยอะไรบ้างไม่มีต้นกล้วยใช่ไหมเราก็ใช้แบบนี้ เอ๊ะไม่มีต้นกล้วยให้เราใช้ไม้นี่นะคะ เพราะไม้นี้ก็ ไม่ใช่ตะปูแต่ย่อยสลายได้ นะคะ เสียบลงไปนะคะถ้ามันไม่ติดก็เสียบใช้เสียบลงไป เอค่ะ เสียบลงไปให้ทันใจ ของฉันเลยนะ ลงไปเขาลึกๆค่ะ โอเคค่ะเราจะได้ดูสวยงาม กระทงใบตองนะคะ ไม่ใช่กระทงใบตองค่ะ กระทงแตงโม ทำแบบง่ายๆนะคะไม่ทำแบบยาก เอาแบบง่ายไปเลย ชีวิตนี้ทำอะไรต้อง ง่ายๆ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  แตงโมเราก็ซื้อมาทานด้วยนะคะ กินเนื้อเขาแล้วก็นี่เห็นไหมคะ ให้ได้ด้วยความว่องไว เด็ดไปแล้วก็เสียบด้วยนี่นะคะ เพราะไม้อ่าเป็นไม้ไผ่อยู่แล้วนะคะเวลาลงในน้ำเขาก็จะเน่าเปื่อยนะคะ ผุพัง นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แตงโมเรานะคะ เสียบไปก่อนนะคะเพื่อเป็นคร่าวๆให้ให้ดูก่อนนะคะ ว่าจะได้ถึงแค่ไหน นี่ ต้นๆนะเป็นหลักไว้ก่อนนะคะ บางครั้งนะคะ ไม่สวยใช่ไหมคะเราก็จะตัดตรงนี้ออก ทำแบบรวดเร็วนะคะ ทำแบบว่าเวลาไม่มีเวลากันใช่ไหม เราก็จะหากระทงที่ไหนล่ะ ที่ทำง่ายๆนะคะ ก็เลย เอาซื้อแตงโมมาแช่เย็นเอาไว้ เอาเปลือกของเขานะคะ เอามาทำ นี่ค่ะ ป๊าบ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  กระทงแตงกระทงแตงโมดอกไม้ มีดอกไม้แล้วก็เรียกเรียกเอาแบบว่าสั้นๆนะคะ อันนี้มันจะหลวมใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ใส่ลงไปนะคะ ให้มันหนุนให้เขาสูงๆนะคะ กระทงแตงโม แตงโม ใช้ไม้ไม้จิ้มฟันนะคะ เราจะไม่ใช้ พวกเหล็กพวกอะไรนะคะ ไม้จิ้มฟันเป็นไม้ไผ่ เวลาลงน้ำแช่ลงไป เขาก็จะย่อยสลาย ไม่ใช่อับปรู สวยไหมแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ มา ชม ธงแตงโมของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องเปลืองอะไรมาก นี่ค่ะ ดูให้มันสวยงามนะคะ เด็กที่ซื้อมายี่สิบบาทนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบบาทเท่านั้น ดอกไม้นะคะ เอาให้เขาแน่นๆนะคะ ลงไปตรงตรงรากตรงนี้เลยค่ะ ให้แน่นๆนะคะ นี่ ค่ะ ได้ไหมคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะทำกระทง ทำกระทง แล้วเราเจาะลงไปนะคะ ใบไหนร่วงเราก็ต้องใช้ไม้ไม้จิ้มฟันเออ จิ้มฟันนะคะ เสียบลงไปนะคะ เขาจะได้อยู่ตัว นี่ค่ะ โอ้ เอาแบบง่ายที่สุดนะคะ อันนี้เราก็จะหนุนด้วยใบ ใบขานะคะ เราจะหนุนด้วยใบขาให้ดูให้ดูว่าเขาสูงสูงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดีทับไปนะคะหลายๆ ทบหน่อยนะคะ ให้ดูสวยๆขึ้นนะคะ อ้าวขาดเลยค่ะ ใบไข่ใบขาเยอะค่ะต้นขาขึ้นเพียบเลย ใบใบเขาจะยาวต้นขาต้นใบขานะคะ อันนี้ใบอ่อนหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นกระทงเล็กๆอยู่ข้างใน นี่นะคะเห็นไหมคะ หันมาดอกไม้อันไหนมันร่วงอ่ะ ร่วงก็เสียบด้วยนี่นะคะ ไม้จิ้มฟันนะคะ โอเคนะคะ จะเป็นแนวนี้นะคะแล้วก็ เห็นไหมคะ เราเสียบด้วยอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ แบบนี้จะได้ตั้งไม่ต้องทะลุ เราเอาที่เสียบไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเวลาย่อยสลายนะคะผลไม้ปลาก็ได้กิน มีประโยชน์นะคะ แล้วเราก็เอาดิโทอีกอันหนึ่งนะคะที่มีเทียนนะคะ มีเทียนแบบนี้นะคะ เสียบลงไปนะคะเห็นไหม จะเห็นเทียนไหมคะ อันนี้มันก็มันเออที่ตั้งมันไม่ค่อยเยอะไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเสียบลงไป ธูปกับเทียนนะคะ เสียบอย่าให้ถึงไอ้ตรงด้านด้านนะคะเดี๋ยวมันจะทะลุน้ำจะเข้า นี่นะคะ เราก็จะแซมอะไรก็แซมไปนะคะที่เหลือนะคะ เอาแบบนี้นะคะเราก็จะแซมด้วยกล้วยไม้มันเยอะใช่ไหม กล้วยไม้เยอะเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาติดนะคะ เอาแบบง่ายที่สุดนะคะสำหรับว่า คนที่แบบทำไม่ค่อย จับจีบใบตองไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่บางคนก็ทำเป็นหมดนะคะ พูดไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำแตะตกแต่งใหม่นะ ทำให้เขาดูดีๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวเนี่ย ต้องเอา นี่ค่ะดูทางด้านนี้นะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ตกแต่งเขานะคะ ตกแต่งเขานะคะให้ดีขึ้นนะคะเสียบลงไปแบบนี้นะคะ เสียบลงไปอย่าให้ถึงตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะทะลุ แล้วก็พับนี่ลงมา ไม้จิ้มฟันนะคะ ให้มันล้างเอาไว้นะคะ ล้างตรงใบนี้นะคะ เอาไว้เลย เดี๋ยวเราค่อยเอ่อทำให้มันแน่นนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็เสียบนะคะ เป็นกระทงนะคะแตงโมกล้วยไม้ ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะให้ดูสวยงาม แล้วพอย่อยสลายปลาก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะกินไปกินอะไรพวกนี้ มันได้ประโยชน์เยอะเด้อ ได้ประโยชน์ ไอ้นี่ดาวเรืองก็เราจะใส่นะคะ ใส่แล้วตั้งตั้งระหว่างนะคะ ให้แบบนี้นะคะดูสวยๆ นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้กล้วยไม้นะคะได้ไอ้กระทงนะคะกระทงแตงโมที่แบบสวยงามนะคะ แบบง่ายนะคะแบบง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ของแบบว่าเป็นแตงโมใช่ไหมแบบนี้นะคะ แตงโม นี่ค่ะเสียบไปให้หมดที่เหลือดอกไม้ก็แซมไปให้หมดเลยค่ะ แซมดอกไม้ให้หมด นี่นะคะ กระทงแตงโมนะคะดอกไม้เดี๋ยวเราค่อย แซมได้หลายอย่างนะคะนี่ค่ะขนาดนี้ยี่สิบบาทนะคะกล้วยไม้เรายังเหลือเลย เราเอาให้หมดเลยนะคะที่ ธงเดียวนะคะ กระทงเดียวชูชื่อนะคะ นี่ จะให้เห็นสูงๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระทงแตงโมนะคะ มีเวลาเราก็เอาเสียบดอกไม้เพิ่มไปก็ได้นะคะให้เต็มตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกระทงแตงโมกล้วยไม้ดอกไม้นะคะ ให้เขาสวยๆให้เขาเต็มอัตราไปเลยนะคะมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะคุณก็ได้ดอกเอ่อดอกบัวที่เอ่อดอกไม้ที่สวยๆแล้วนะคะเอ่อกระทงที่สวยๆนะคะ กระทงที่งามนะคะแบบทำง่ายนะคะแป๊บเดียวเราก็ได้กระทงแล้วนะคะ ซื้อแตงโมมาเราก็ได้กินด้วยค่ะ แล้วเรามาทำ กระทงได้ด้วยนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะแบบง่ายๆนะคะ กระทงแตงโมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วง่ายนะคะง่าย กระทงแตงโมนะคะ กระทงที่ ง่ายสำหรับทุกคนนะคะ ที่ไม่เก่งในการทำกระทงนะคะ นี่นะคะดูที่นอนนะคะ นี่ เรามาซ้อนบน ที่นอนนะคะ ได้แล้วนะคะหนึ่งกระทงนะคะกระทงแตงโมของเรานะคะเห็นไหม มีตุ๊กตาตุ๊กตาด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ นี่แหละง่ายที่สุดนะคะง่ายที่สุดทำแป๊บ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 คุณก็ได้กระทงแตงโมแล้วจ้านี่ค่ะ กระทงแตงโมนะคะสำหรับนะคะคนที่ว่า ทำไม่ค่อยเป็นนะไม่ค่อยเป็นแล้วก็ได้กระทงที่เออคุ้มค่านะคะก็ลงไปอีกนี้แล้วกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราก็มืดหน่อยเราก็เอาไปลอยแล้วนะคะเราใช้เวลาทำที่สั้นที่สุดนะคะสดๆนะคะกระทงแตงโมกล้วยไม้นะคะลอยไปในน้ำนะคะก็ได้นะคะ น้องน้องปลาก็ได้กินเป็นอาหารไปนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะพี่ป่าจ้ะค่ะวันนี้ไปปลอยกระทงปุ๊บก็ขอให้ทุกท่านนะคะปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุนะคะขอให้มีความสุขนะคะค่ะนี่นะคะชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะอันนี้นะคะ เราก็เก็บใบนะคะ ใบเอาไว้นะ ใบไว้ทำไม่ได้ทำต่อนะคะทำกระทงเดียวนั่นแหละค่ะ กระทงนี้ก็ทั้งครอบครัวเลยค่ะ กระทงเดียวทั้งครอบครัว มีกี่คนก็มาจบอันเดียวกันนะคะมีน้องไปด้วยนะคะ มาจบอันเดียวนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ กระทง นะคะ วันร้องเพลงจบอีกจบหนึ่งนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว มารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง ผลจะส่งให้เราสุขใจผลจะส่งให้เราสุขใจคือว่าบุญจะส่งให้เราสุขใจแล้วก็เขียนว่าผลจะส่งให้เราสุขใจนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีสิ่งดีๆนะคะลอยเอ่อในแม่น้ำคงคาไปนะคะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าทำอะไรที่ผิดก็ขออภัยแม่น้ำคงคาไปแล้วกันนะคะก็จะได้มีสิ่งที่ดีนะคะเข้ามาหาตัวเรานะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีบ๊ายบายจ้านะคะจะพบกันใหม่ว่าเราจะทำคลิปอะไรนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะอาจจะเป็นคลิปดีๆคลิปสนุกสนานหรือว่าคลิปที่บางทีเราก็วนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะเราไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะคะอาจจะมีการฝีมือนะคะเราก็จะสอนแบบพวกการฝีมือแบบง่ายๆนะคะทำง่ายๆนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะบ๊ายบายนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะบ๊ายบายหลายครั้งแล้วนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ